แตกกันแล้วครับเมื่อวานนี้ 3 ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง 3 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับนิวคาสเซิลแล้วก็ตัวแถมอย่างแมนซิตี้ครับก็มาครบเลย พี่ในตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน หน้าช่องเราเนี่ยก็แตกกันมา3วันติดแล้วนะครับหน้าช่องว่าสุดแล้วครับในครอบครัวสุดยิ่งกว่าครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 10K ที่วางไว้ 2 ตัวนะครับแล้วก็ชุดกลาง1ชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลย พี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกัน นี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้เอามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามไปให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคู่แรกครับคู่หวังหน้าเชลซีครับวันนี้เปิดบ้านของด้านเวสต์แฮมครับคู่แรกเลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้านเชลซีได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมา10เกมหลังสุดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาครับแล้ววันนี้ครับเชลซีครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะสเปอร์มาถึง2-0เลยแตกต่างจากเวสต์แฮมครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป4เสมอไป1ครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเชลซีครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เชลซีได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่หวังด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดบ้านด้านสเปอร์ครับคู่นี้ไม่เลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบอลแพ้ทางครับเจอมา10เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่ลิเวอร์พูลครับเก็บชัยไปได้ถึง9เกมเลยแล้วก็แพ้แค่1เกมเท่านั้นครับแล้ววันนี้ครับลิเวอร์พูลครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับต้องการ3คะแนนครับเพื่อจะได้ลุ้นแชมป์ต่อไปครับแตกต่างจากสเปอร์ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็ไม่ชนะใครมาแล้วเนี่ย3เกมติดครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปแพ้กับเชลซีมา2-0เลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับมีให้แน่1ประตูครับให้ไปลุ้นเป็น2ได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก50ดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมา5วันติดแล้วนะครับสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ